สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะมีแนวทางของโค้งสุดท้ายของคุณยายออนสานะคะ เป็นเลขหลานชายนะคะ พี่น้อง เลขเฒ่าแก่เลขหลานชายคือเก่านะคะ ได้ยินว่ามีโตเดียวพี่น้องเอ้ย มาโตเดียว จะเป็นตัวใด เฮากะไปถามกันเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณยายออนสานะคะ
สวัสดี
จ้าสวัสดี FC โลด
สวัสดีจ้า อืม
FC เจ้าก็มีแล้ว
<laughs> สวัสดี
ไปเฮ็ดอีหยังซุมื้อนี่ ให้ถามแหน่ ถามก่อน
ไปรับจ้างดำนา
พุ่นน่ะ
อืม
เบิ่งแหน่พี่น้อง ฮู้ว่าเพิ่นอายุเท่าใดแล้ว
<laughs>
โอ้ย
76
ไปรับจ้างดำนาได้เสย ป๊าด มาเก่งคักแท้
อืม เออ โลกาก็บ่เปียกปวดเอวดอกพี่น้องเอ้ย
ลกกานำอีกต่างหากติ
เออเออ
ป๊าดโธ่
อืม
คือเก่งคักแท้ บัดอีแม่ข่อยคือยังตาบ่เห็นหุงแล้ว
จักกูละงึด
อ้อ อีแม่ก็อายุน้อยกว่าหมู่เจ้าแม่นบ่
เออ
โอ้ แต่ว่าหมู่เจ้านี่ข่อยยอมรับเลยแข็งแกร่งแข็งแรงคัก
ยายล่า 77แล้วกูเป็นน้องเนาะ อายุอัน76ยายล่าได้ 77
อายุเจ้า ของยายล่า 77
สิ้นปีนี้ปีหน้าจังสิ77
อ๋อ
อืม
ก็ถือว่าแข็งแรงคักเนาะ
อืม
จั่งหมู่พ่อใหญ่แตะจั่งซี้ก็แข็งแรงเนาะเจ้าได้ทางนั้นหาได้บุ
เออ <laughs>
ถามข่าวก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันจั่งสิได้
เออ
7-8 นาที <laughs>
เออ <laughs>
เอาเลขไว้ให้แต่ต้นงวด บ่ฝันหยังบ่ ฝันดีบ่
ใส่ เอาฝันดีอยู่ดีล่ะ
นี่เลขคุณยายเพิ่นให้นะคะ
ฝันดีจักสิอันฝันเลขคือฝันหยังฝันดีอยู่
ให้แต่ต้นงวดเด้อค่ะ
อืม ล่ะ
คุณยาย มีคนเอาควายเอางัวมาให้เพิ่น
เออ เอางัวมาให้
เพิ่นตี 84 พี่น้อง
อืม
บ้านเลขที่เพิ่นก็ 302 แล้วก็เลขแยกแยะออกมาก็
อืม
3002 32 เด้อค่ะพี่น้อง
อืม
อายุเพิ่นก็ 76 ปี ยังหนิงหนิงอยู่
<laughs>
76 ปีก็เลยไปรับจ้างได้เส
อืม เออ
ย นี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ ผู้เฒ่าเนาะ บ่มี บ่นั่นก็ไปหารับจ้าง
หมู่ ไปเสียหญ้าหมู่ถึงใดถึงกันพู้นแหล้ว
คัน ผู้ใดถืกเลขถืกเบอร์นำงวดนี้ก็จั่งทักมาหาเด้อค่ะเด้อ มาอยากให้คุณยายใส่ก็เลย พี่น้อง
แม่นนั่นตั่ว
เออ คันถืกเลขถืกเบอร์ เพราะว่าคุณยายอยู่นำช่องเฮามาแต่โดนแล้ว
อืม
คุณยายก็เลย ฝันดีฝันจั่งใด เอาให้ไว้แล้วฝันจั่งใด
อ้าวฝัน บักเตี้ยนี่ติหลานพันนี้ว่า ยายคือบ่เอาเอิ้งนั่นว่าซั่นว่า <laughs> เอ้า เอิ้งอยู่ไสนั่นแม่มันเต้นไปเจ้าคุบเอาแม่พะนะว่ามันว่า
โอ้ เจ้าเลยคุบเอาบ่
เออ
แต่ว่าคุบได้อยู่
คุบได้อยู่ดิ เอา เลขมันสิบ่ออกอยู่ติเตี้ยซั่นดอก ว่าหลาน
เลขเจ้า แต่ว่าคนฝันเห็นตัวเก่าหลายเด้ 0330 จั่งแม่ใหญ่อันปุ่นน่ะ
ติ
ก็ฝันได้ตัวนี้ล่ะ
เออ
มี
03 ก็เอาโลด 05 03 330 นี่ กับ 0550 นี่ล่ะ เอาซุมนี่ล่ะ
03 ก็เอาไว้คือเก่าเนาะ
เอาไว้คือเก่า
คาเทียมมันมาออกอันล่างเนาะ
เออ
เพราะว่ามันออกบนนี่บางหัน
ก็แม่น
ออกบน คาเทียมมาออกล่างเด้อพี่น้อง เพราะว่ายายเพิ่นให้แต่ต้นงวดคือตัวนี้ เพิ่นเลยมาฝันดีเนาะ เอาล่ะบัดนี้ 05 นี่คือ 05 นี่ เป็นเลขมาจั่งใด 05 นี่
เลขหลานนั่นล่ะ โทรมา
โอ้
เห็นเขาเจ้าเว้า เขาเจ้าเฮ็ดเนาะ เขาเจ้าว่ามีศูนย์
เขาเจ้าเฮ็ดนี่
มันได้ยิน
คือเป็นหัวหน้าบ่
หัวหน้าเขาล่ะ หัวหน้าทำงานนำกัน
จ้า 05 ตัวเดียวนี่บ่งวดนี้
05 ตัวเดียวนี่มันว่า เอา คือมาอังจีคือถืกอันเลขบักนิโลแท้ลูก ก็เลยว่าจั่งซี้
มีตัวเดียวพี่น้อง สามารถซื้อง่ายแท้ที่นี่ เลขหลานชาย หรือว่าเฮาจะรออีกอยู่แม่นบ่ หรือจั่งใด
ถ้ารอก็จะเกินก็ได้
แต่ว่าอันตัวนี้ก็คือเอาไว้ซะก่อน คือ
เออ
คือตัวมันสิมามื้อใด
มื้อใดมันออกเลข ยังจักมื้อ
มันออกก็ยังอีกอยู่ประมาณ 3-4 มื้อนี่ละ
โอ้ย ยามนั้นจั่งมากันว่า รอ
อันนี้ยังบ่ทันโค้งสุด
เออ ยัง
โค้งสุดท้ายอยู่ แต่ว่าบ่ทันโค้งสุด
เออ เออ
แต่ว่าอันนี้มันโทรมาบ่ จั่งใด
อันนี้มันโทรมา
อ๋อ โทรมาบอกยาย
มันมาบอก
จ้า เบิ่งพี่น้องฟังเอาเด้อค่ะ
ซื้อแน่เด้อยาย 05
เลขหลานเพิ่น มันพลาดงวดหนึ่งก็อาจจะเข้างวดหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ
งวดวังหันพลาด แต่ว่างวดนี้อาจจะมา แต่ก็ซื้อง่าย
ตัวเดียวเนาะ
ตัวเดียวแขนๆ เลยบาดนี้ แต่ว่าคันว่าจั่งซั้นก็คือต้องมาหาอีก คือโค้งสุดๆ เลยเนาะค่ะ
เออ
เลขหลาน อันนี้คือเลขยายคิดมัก 03 นี่เนาะ
03 มักตัว
เป็นลาง เพราะว่ามันออกแล้วบนแม่นบ่ เพราะว่ายายให้แต่ต้นงวดนะ ยายฝันดีหรือว่ามันจะออกตัวนี้ แต่มันก็มีหลายโตอยู่ ก็เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ คลิปแรกเด้อค่ะ มันก็จะมี 84 นะคะ คลิปแรกเฮาก็เว้าไปแล้วล่ะ วันนี้คลิปนี้ก็ 05 ตัวเดียว ฝันว่าไปจับเอาอึ่งเนาะค่ะ จับได้อยู่แม่นบ่ ได้เอาใส่
ได้ตัว
กะคุใส่อีหยังอยู่แม่นบ่
เตี้ยว่า นั่นแม่คุแม่เพิ่นว่า
จับได้อยู่ คันยายฝันจับได้ เอาได้จั่งซี้อาจจะถูกเลขหรือว่าเลขยายจะเข้าเนาะ
จังหวะ
เฮาก็บ่รู้นะคะ อ้าว ก็เป็นแค่แนวทางนะคะ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ของไทยเฮานี่ล่ะ เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 67 จ้า ขอขอบคุณคุณยายนะคะ ขอขอบคุณคุณยายออนสานะคะ เลขหลานนะคะ ตัวเดียวแคนๆ ค่ะพี่น้อง อ้าว ก็จะสรุปนะคะ ซื้อง่ายๆ ค่ะ เลขตัวเดียว
คักๆ
ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 นะคะ 03 เฮาก็ซื้อบนซื้อล่างคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง แต่ยายมักนะคะ ก็เอาไว้อีก แล้วก็ 05 ตัวเดียว เลขหลานชายเพิ่นค่ะพี่น้องเอ้ย เอา นี่ เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 67 นะคะ เลขหลานชาย คุณยายขอให้โชคโชคหมานหมานนำกัน ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยนะคะ ขอฝากแน่เด้อค่ะ
ถืกหลายๆ ก็มาให้ยายใส่แน่
<laughs> จ้า ได้ยินยายเว้าบ่ค่ะ อ๋อ ยายก็เฒ่าแล้วเนาะค่ะเนาะ ลูกๆ หลานๆ ก็ไปหาอยู่หากินไผมัน ลาวก็ได้ไปดำนาคือเก่าเนาะค่ะ
คันบ่ไปก็บ่มีเงิน ซื้อน้ำซื้อหยังกิน
จ้า มันปากกัดตีนถีบเนาะค่ะพี่น้อง จั่งใดจั่งใดก็จั่งคิดเห็นคุณยายนะคะ ขอให้โชคให้หมานนำกันค่ะ งวดนี้ก็เลย ขอให้โชคให้หมานด้วยกันเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือว่าติดตามไว้เด้อค่ะพี่น้อง เพื่อจะให้เป็นกำลังแรงใจให้ช่องน้อยๆ หาตัวเลขเด็ดๆ มาให้พี่ให้น้อง
หลายเบอร์อยู่ดอก
โชคหมานนำกันค่ะ
มันอยู่หามื้อว่าติ
แม่นจ้ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็โชคโชคหมานหมานๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ